ดอยปุยนะคะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย โดยอุทยานทั้งหมดมีพื้นที่กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ไร่ หรือประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร และจุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติก็คือที่ดอยปุยนี่เองค่ะ ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เมตร รายการสององศาวันนี้นะคะจะอยู่ที่หมู่บ้านม้งดอยปุยค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้จะมีกิจกรรมเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นใหม่นะคะ ที่เป็นแนวกันไฟป่าที่ชุมชนนั้นช่วยกันทำไว้ เพื่อรักษาแล้วก็ปกป้องผืนป่าแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะจะเป็นการพาเดินป่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่ทางชุมชนม้งดอยปุย อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาเห็นเส้นทางแนวกันไฟป่าที่ชุมชนได้ช่วยกันทำงานนี้มีหลายหน่วยงานและภาคเอกชนมาเป็นส่วนร่วมนะคะ รวมไปถึงสภาลมหายใจเชียงใหม่ด้วยค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ โปรโมทการท่องเที่ยวนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่เราทดลองทริปทดลองเส้นทางการท่องเที่ยวที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับของบ้านม้งดอยปุยนะครับก็จะเป็น กิจกรรมที่เราเชิญหลายหน่วยงานหลายๆภาคส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทั้งทางสทชนะครับแล้วก็ทางสภาลมหายใจแล้วก็เขียวสวยหอมนะครับที่เราพยายามผลักดันร่วมกันในเรื่องของเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพื่อจะยกระดับการท่องเที่ยวของบ้านม้งดอยปุยนะครับเพื่อให้ชุมชนมีรายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการดูแลแนวกันไฟซึ่งเป็น วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับที่จะตอบโจทย์แล้วก็ชาวบ้านได้ประโยชน์จากการดูแลป่านะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า พ่อท่านมานะครับพ่อผมก็ดีใจนะครับ แล้วก็เมื่อพ่อท่านเที่ยวประทับใจกลับไปนะครับ พวกผมก็ยังคิดถึงอยู่นะครับ แล้วก็ต่อไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อท่านพ่อผมนะครับผมก็จะเรียกว่าพ่อเรา เนาะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับพาท่านไปนะครับจะมีพ่อหลวงแล้วก็ผอ.เป็นไกด์ วี ไอ พี นะครับ นั้นคำถามหรือว่าอะไรต่างๆนี่สามารถถามได้เลยนะครับช่วงที่เดินไป
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งตะกี้ก็มีการ briefing เสร็จแล้วว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง วันนี้ก็จะเดินป่ากันประมาณ สาม กิโลนะคะ พูดคุยแล้วก็ดูเส้นทางแนวทางกันไฟของหมู่บ้านดอยปุยค่ะ ก็พอเสร็จแล้วก็จะออกมากินข้าวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเดินป่า สาม กิโลจริงๆมันฟังดูน้อยนะ แต่ว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะก็ถึงที่ทางเข้าแล้วค่ะ ตอนแรกเข้าใจผิดนิดนึงนึกว่า สาม กิโลไปกลับก็สบายๆ แต่จริงๆแล้ว สาม กิโลไป สาม กิโลกลับก็ หก กิโลนะคะ ใช้เวลาน่าจะมา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ระหว่างทางวันนี้ก็จะมีไกด์เป็นไกด์กิตติมศักดิ์นะคะ เป็นพ่อหลวงแล้วก็เป็นผอของโรงเรียนที่นี่ค่ะ พาเดินดูแล้วก็อธิบายถึงความสำคัญของเส้นทางเดินป่าแห่งนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นแนวกันไฟป่าด้วย ก็ทำให้เห็นเลยว่าชุมชนที่นี่นะคะ ช่วยกันรักษาป่าโดยการทุกๆคนออกมาช่วยกันทำแนวกันไฟป่าทุกปีไม่ให้ป่านั้นลุกลามเข้ามาในพื้นที่ป่าแห่งนี้ค่ะ ว้าว เส้นทางที่เราเดินกันวันนี้นะคะ เป็นเส้นทางเดียวกับที่ชุมชนม้งดอยปุย ได้ใช้เป็นเส้นทางแนวกันไฟป่าค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอันดับต้นๆของประเทศแทบทุกปี ส่วนหนึ่งของปัญหานั้นก็มาจากไฟป่าที่ไม่สามารถควบคุมได้ ชุมชนต่างๆที่อยู่ในป่าก็เป็นผู้ปกป้องรักษาป่ากันมานาน โดยการสร้างแนวกันไฟป่าเพื่อหยุดไม่ให้ไฟลุกลามกระจายไปทั่วผืนป่านั่นเองค่ะ ในฤดูไฟป่า ชุมชนจะช่วยกันถางและกวาดเส้นทางแนวกันไฟ ไม่ให้มีใบไม้แห้ง กิ่งไม้ ต้นไม้เล็กๆ ซึ่งถือเป็นเชื้อเพลิง ออกไปจากเส้นทาง เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟสามารถข้ามแนวกันไฟออกไปได้ วันนี้ที่เรามาเดินถือเป็นช่วงที่ฝนตกแทบทุกวัน ป่าไม้เลยชุ่มชื้น ไม่เสี่ยงต่อการมีไฟป่า จึงไม่ได้มีการทำแนวกันไฟไว้ค่ะ อันนี้ก็เดินมาประมาณ สอง กิโลแล้วนะคะ วันนี้โชคดีนะ เพราะเมื่อคืนฝนตก อากาศนี้ก็เลยโอเค อากาศสบายนะคะ แต่ว่าครึ่งทาง เกินครึ่งทางนิดนึงแล้ว <laughs> ค่อนข้างจะยากกว่าที่คิดไว้นะ ตอนแรกนึกว่าจะมาเดินชิลๆนะคะ แต่ว่าเส้นทางก็ค่อนข้างเป็นเส้นทางที่ <laughs> ที่ยากนิดนึง แต่ให้เห็นเลยว่าแบบเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ถึงแม้จะอยู่ใกล้เมืองนะคะ ดอยสุเทพ ดอยปุยเนี่ยเป็นดอยที่ใกล้เมืองมากๆ ขับรถขึ้นมาแป๊บเดียวนะคะ ก็สามารถเข้ามาในป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆเลย รอขึ้นไปถึงข้างบน เพราะว่าพ่อหลวงที่เป็นไกด์กิตติมศักดิ์ของเราวันนี้นะคะ เดินไปก่อนแล้วสิ <laughs> เดินช้านิดนึงเพราะไม่ค่อยชินเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปก็มีคำถามอยากจะพูดคุยกับพ่อหลวงมากเลยค่ะว่าที่นี่เขาอนุรักษ์ป่าให้อุดมสมบูรณ์อย่างนี้กันได้ยังไง แล้วก็แนวกันไฟป่า แล้วก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยจะช่วยให้ป่าที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ต่อไปเรื่อยๆได้ยังไงนะคะ <laughs> หอบนิดนึง เดี๋ยวไปกันต่อเดินกันต่อค่ะ นี่นะคะก็จะถึงจุดชมวิวบนยอดดอยแล้วนะคะ ใช้เวลาเนี่ยชั่วโมง สี่สิบ นาทีแล้ว แต่นี่คือไม่ใช่ สาม กิโลนะ นี่ สี่จุดหก กิโลนะคะ ก็โดนหลอกมานิดนึงมันไกลไกลกว่าที่เขาบอกไว้ ก็เห็นเลยว่าทางแบบตลอดทางที่เดินมามันแบบอุดมสมบูรณ์มาก ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ต้นไม้ก็เลยเขียวขจีค่ะ ดอยผากลองที่เราเดินขึ้นมาวันนี้นะคะ ได้ชื่อมาจากก้อนหินบนดอยที่เขาว่ากันว่าเมื่อก่อนถ้าเราเคาะหินจะมีเสียงคล้ายกลองนั่นเองค่ะ พอมาถึงยอดดอยก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงพอดี ซึ่งส่วนหนึ่งของกิจกรรมเดินป่าศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ก็คือชุมชนจะเตรียมอาหารพื้นเมืองให้พวกเราชิมกันค่ะ อืม ถึงยอดแล้ว <laughs> เหนื่อยมาก แต่ขึ้นมาก็มีอาหารมีน้ำเครื่องดื่มรอเราอยู่นะคะ ก็เป็นอาหารที่ชาวบ้านเตรียมไว้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ เตรียมอาหารพื้นเมืองไว้ไฮไลท์นะคะ ก็คือข้าว ข้าวปุกนั่นเองเขาเรียกว่าข้าวปุกนะคะ เป็นข้าวเหนียวที่เอามาทอดทำมาจากข้าวดอยนะคะ จะไม่เหมือนข้าวที่เรากินทั่วไปที่ปลูกในน้ำเนาะอันนี้จะใช้ปลูกบนดอยเลยอร่อยมาก ก็กินแล้วก็ได้เพิ่มพลังนะคะ วันนี้เส้นทางก็เขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ยากมากนะคะ beginner เดินได้ แล้วก็สามารถเดินขึ้นได้แบบสองชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็พักผ่อนข้างบนแล้วก็ลงไปนะคะ ก็เห็นว่างานที่จัดเนี้ยขึ้นมาเป็นเพื่อรณรงค์นะคะให้เห็นว่าการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแล้วเที่ยวกับชุมชนสนับสนุนชุมชนเนี่ยมันดียังไงนะคะ ก็เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานเลย ไม่ว่าจะเป็นสภาลมหายใจวิสาหกิจชุมชน แล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะคะ ที่อยากจะทำให้การเดินป่าแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติอย่างเงี้ยเป็นที่นิยมนะคะ ในหมู่นักท่องเที่ยวทั่วไปค่ะ ก็ <laughs> ใครที่สนใจนะก็มารอดูได้นะคะว่าเส้นทางที่จะเปิดแล้วเราสามารถมาเดินดูได้ยังไงบ้างค่ะ
เมนูเมื่อเช้านี้นะครับเป็นไก่ ไก่ตุ๋นนะฮะไก่ตุ๋นสมุนไพร แล้วก็เมนูพิเศษวันนี้ก็มีไก่คั่วแห้ม แต่มาหลังกระบอกไม้ไผ่ ครับแล้วก็มีน้ำพริกน้ำพริกม้งนะครับมีมะเขือกับเรียกถั่วเน่าแผ่น จริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาหารพวกนี้ก็คืออาหารที่เอามา รับแขก หรือว่าพี่น้องที่มาจากต่างหมู่บ้านอย่างนี้นะครับ
อ่าตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วได้เวลาพักผ่อนอากาศดีมากตอนนี้ขนาดแบบเที่ยงจะบ่ายโมงแล้วยังไม่มีแดดที่นี่คือผาอะไรคะแม่
เขาเรียกว่าดอยผากองค่ะ
ดอยผากองปกติคุณแม่เดินขึ้นมาบ่อยไหมคะ
ค่ะ ประมาณสามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งอ่า
ค่ะ
แล้วพานักท่องเที่ยวมาอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่า
ใช่ค่ะ คือโรงเรียนอยู่ใกล้กับชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาศัยอยู่ในชุมชน
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในชุมชนที่ที่โรงเรียนจะต้องให้ความร่วมมือ แล้วก็มีส่วนร่วมค่ะ
อ๋อ ค่ะตัวคุณแม่เองคือเป็นผอโรงเรียนบนดอยมาหลายแห่งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะประสบการณ์การมาแบบสอนบนดอยนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
โอ้ยก่อนสิเกิดอีก
<laughs> ก็ใกล้เกษียณแล้วไงคะ
<laughs>
ตอนนั้นน่ะสอบบรรจุไปสอบ
ค่ะ
แทบจะทั่วประเทศไทยไม่เคยติด
อ่า
ก็เลยไปเป็นครูดอยอยู่สังกัดกศนนะคะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นก็คือชุมชนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยเขาไม่ค่อยมีความรู้นะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องไปสอนภาษาไทยให้เขา
ค่ะ
แล้วก็ไปไปที่ที่ไม่มีโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะไปอยู่หมู่บ้านละหกเดือนนะหกเดือนแล้วก็ย้ายหกเดือนย้ายกลางวันแล้วก็สอนเด็กๆตามต้นไม้ตามอะไรอย่างเงี้ยลูก
อ๋อ
แล้วก็ตอนกลางคืนนี่ก็สูบตะเกียง
ค่ะ
<laughs> สอนสอนชาวบ้านตอนกลางคืนใช่ค่ะ
<laughs> สอนกลางคืนด้วยอ๋อ
เสาร์อาทิตย์เราก็ ไปทำไร่ทำสวนกับชาวเขา ส่วนใหญ่ที่ไปอยู่ก็คือชาวเขาทั้งนั้นที่อยู่บนดอยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วอยู่ห่างไกล อันนี้พอครบหกเดือนหกเดือนก็ย้ายนะคะ จนกว่าว่าเราจะทำงานประมาณไม่เกินสองปีอะค่ะ เขาก็จะให้เราอยู่ในรูปของสสช
ค่ะ
สสช ก็คือศูนย์การเรียนรู้เพื่อชุมชนในเขตภูเขา ก็คือ
อ๋อ
เขาก็ แจกหัวส้วม
ค่ะ
<laughs> แจกสังกะสี
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตะเกียงเจ้าพายุให้ครูเนี่ยไปสัมพันธ์กับชุมชนเพื่อที่จะสร้างโรงเรียน
อา โอ้
แล้วก็เปิดเป็น เขาใช้เขาใช้หลักสูตรสำหรับชาวเขาโดยเฉพาะอะค่ะ
ค่ะ
เป็นหลักสูตรเร่งรัด เพราะว่าเด็กบางคนอยู่ปหนึ่งเนี่ยอายุสิบห้าปีนะคะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ค่ะ สิบห้าปีสิบปีอะไรเงี้ย เพราะว่าบนดอยเขาไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้สงสัยในเรื่องการแบบเชิงอนุรักษ์อะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
หลายคนคิดว่าคนที่อยู่บนดอยอาจจะมีมายาคติว่าทำลายป่าแต่ต้องมาทำลายป่าใช้เป็นพื้นที่หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วพอได้มาเห็น
ค่ะ
คุณแม่มีประสบการณ์อะไรในในการที่เห็นพวกเขาอนุรักษ์ป่ากันมาค่ะ
คนคนบนดอยเนี่ยเขาต้องอาศัยป่าหนึ่งแหล่งทำมาทำมาหากินใช่ไหมคะสองสำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำเพราะว่าต้นกำเนิดของน้ำก็คือต้นไม้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความเชื่อส่วนใหญ่ที่คนในเมืองอาจจะเข้าใจว่าคนบนดอยเนี่ยเผาป่าทำลายป่าแล้วจริงๆเขาอนุรักษ์มากกว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มีโครงการเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริในการปลูกป่า ซึ่งทางโรงเรียนก็มีส่วนร่วมในการที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ ร่วมกันอนุรักษ์ป่าเนาะก็คือเราจะมีการรณรงค์ให้การมีการปลูกป่านะคะเกือบทุกที่ที่แม่ไปเนี่ยเราจะให้ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้แล้วก็ทรัพยากรน้ำ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วคุณแม่อยู่ที่บ้านดอยปุยมากี่ปีแล้วคะ
นะคะ จะห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อจะห้าปีแล้ว
ค่ะ
<laughs> แล้วอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้มีคิดว่าดอยบ้านดอยปุยมีเสน่ห์หรือว่ามีความพิเศษยังไงในเชิงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ในเรื่องของเอ่อป่าที่ยังอยู่ใกล้เมืองมากขนาดนี้ค่ะ
ไม่ย้ายไปไหนเลย ค่ะอันนี้ต้องยกความดีให้กับผู้นำชุมชนแล้วก็ชุมชนที่เข้มแข็งนะคะเพราะว่าเขาอยู่กับป่ามาเนี่ยแล้วเขามีการอนุรักษ์มีการจัดเขาเรียกว่าเป็นหมวดนะคะเป็นหมวดในในหมู่บ้านดอยปุยนี่มีประมาณสามร้อยกว่าหลังคาเรือนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสิบสามหมวดแต่ละหมวดเนี่ยก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในการที่ดูแลป่าแล้วก็เขาอยู่ในในหุบเขาเหมือนกับว่าอยู่ในเขตอุทยานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติสุเทพปุยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนหนึ่งอุทยานเนี่ยเราไม่สามารถตัดต้นไม้ได้อยู่แล้วแต่ว่าชุมชนนะเขาหวงแหนนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วสังเกตว่าจะมีที่อื่นเนี่ยไฟไหม้ป่าหมดเลยแต่ทำไมดอยปุย
ยังเขียวอยู่
ยังเขียวเพราะว่าที่นี่เขารักแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรป่าจริงๆแล้วก็จะถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นนะคะเพื่อที่ให้
อ่า อื ม
ผืนป่าตรงนี้เรียกว่าเป็นเป็นลมหายใจของ คนเชียงใหม่ก็ว่าได้นะคะเพราะว่าทาง
ค่ะ
มหาวิทยาลัย แม่โจ้นะคะเขาก็จะมามาวัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะโดยติดเครื่องไว้ที่โรงเรียนเพื่อแสดงว่าดอยปุยนี่มีความสำคัญเกี่ยวกับ
อ่า อ่า
ลมหายใจของคนเชียงใหม่เพราะเพราะฉะนั้นคนที่นี่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่ามีการอนุอนุรักษ์ป่าและไม่มีการเผาป่า
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะเกิดไฟป่าขึ้นนะคะพ่อหลวงก็จะรณรงค์นะคะว่ามีกฎของหมู่บ้านห้ามเผาป่า
อ่า
ในช่วงระยะเดือนนี้ถึงเดือนนี้ซึ่งเป็นไปตามกฎของหมู่บ้านไม่มีการเผาป่าถ้าถ้าเผาป่าปุ๊บมันจะเห็นเลยเพราะว่าเราอยู่สูง
ค่ะ <laughs>
<laughs> อยู่สูงคนที่เชียงใหม่ก็จะมองเห็นเลยว่ามีการเผาป่าที่ดอยปุย
อ่าใช่ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วไม่เห็นเลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ คือถ้าเกิดการอนุรักษ์ผืนป่าตรงนี้เป็นลมหายใจของของคนเชียงใหม่
ค่ะ คนเชียงใหม่ใช่ค่ะ
คืออนุรักษ์ป่าคนเมืองก็ได้ได้ดีด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเค นอกจากผอที่มาเป็นไกด์พิเศษให้เราวันนี้นะคะ ยังมีพ่อหลวงของบ้านดอยปุยที่มาร่วมกิจกรรมด้วย ซึ่งตัวพ่อหลวงเองก็เป็นคนที่ช่วยผลักดันให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการแนะนำให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสถึงธรรมชาติของดอยปุย นี่นะคะก็อยู่กับพ่อหลวงแล้ว ซึ่งพ่อหลวงเดินขึ้นมาก่อนสิใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพ่อหลวง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
อ่าวันนี้เล่าให้ฟังถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นวันนี้ได้ไหมคะ
ก็วันนี้เป็น <coughs> การเดินป่านะครับเรียกว่าเดิน ศึกษาธรรมชาติ เส้นทางกิ่วแมวปลิว
ค่ะ
หรือว่ากิ่วกิ่วหมวกปลิวนะครับของบ้านดอยปุย
ค่ะ
ซึ่งเป็นของกลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวบ้านดอยปุยครับ
อา ค่ะ อันนี้ทำไมพ่อหลวงถึงอยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวที่จะให้คนมาเห็นถึงป่าแล้วก็เห็นธรรมชาติของดอยปุยค่ะ
เพราะว่าบ้านดอยปุยเป็นหมู่บ้านที่ดูแลป่าแล้วก็ทำแนวกันไฟแล้วก็ไม่ให้ไฟไหม้เข้ามาในพื้นที่ของเรา
อืม
เป็นระยะเวลาคือประมาณเกือบสิบ สิบ สี่สิบกว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้คนเข้ามาชื่นชมกับสิ่งที่เราได้ทำแล้วก็ได้เห็นมุมหนึ่งของการทำงานของหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราดูแลป่าผืนนี้ในลักษณะไหนและก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าผืนนี้เป็นอย่างไรครับ
อา ค่ะ อย่างงี้คือพ่อหลวงคือโตมาบนที่ดอยปุยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเกิดที่นี่ฮะ
เห็นความแตกต่างหรือว่าคนดอยปุยนี่อนุรักษ์ต้นไม้หรือว่าต้นอนุรักษ์ป่ากันยังไงบ้างคะ
ก็สมัยก่อนเนี่ยพวกเรานี่ก็ถือว่าทำไร่เลื่อนลอยนะครับแล้วก็จุดไฟเผาทุกปีก็เลยไม่ไม่ค่อย
ค่ะ
มีจิตสำนึกเรื่องของการว่าจะดูแลป่าหรือฟื้นฟูป่าแต่หลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จที่นี่แล้วก็ท่านได้ส่งเสริมเรื่องของคนอยู่กับป่าเนี่ยก็เลยทำให้พวกเราตระหนักแล้วก็ตั้งแต่นั้นสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพวกเราก็ดูแลผืนป่าผืนนี้นะครับซึ่งครอบคลุมแนวเขตของเราติดต่อสามอำเภอก็เลยทำให้พวกเราได้ดูแลผืนป่านี้เกือบ
ค่ะ อา ค่ะ
สองหมื่น ไร่นะครับที่ทำให้พวกเราได้มาชื่นชมในวันนี้ครับ
อืม ค่ะ อยากให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเส้นทางเนี้ยค่ะ หรือว่ามาเที่ยวที่บ้านดอยปุยได้อะไรกลับไปจากการได้มาเห็นธรรมชาติอะค่ะ
ก็สิ่งที่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้ได้มาก็คือหนึ่งได้ได้บรรยากาศได้อากาศที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็น วิถีชีวิตนะครับของคนอีกมุมหนึ่งของคนที่อยู่บนดอยว่าเขาอนุรักษ์ป่าแบบไหนเขาอยู่กับป่าอย่างไร
ค่ะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้คนที่เข้ามาแล้วมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ
อืมแล้วการที่มาเดินป่าบนเส้นทางที่มีวิสาหกิจชุมชนคอยสนับสนุนมีไกด์มีอาหารที่เตรียมให้ อันนี้จะเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนยังไงคะมันแตกต่างจากเวลาเราไปเที่ยวเอาอาหารไปเองอะไรอย่างนี้ยังไง
อ๋อนี่มันเป็นวิถีของเราอยู่แล้วเราอยากจะให้มาแล้วก็บอกว่าเหมือนธรรมชาติให้อยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
กินแบบธรรมชาติเนาะแล้วก็เหมือนกับเป็นวิถีชีวิตของเราที่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความยั่งยืนก็คือมันเป็นวิถีของเรา
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราไม่ได้ตกแต่งหรือเราไม่ได้เติมอะไรเข้ามามาก
ค่ะ
มันก็ทำให้เป็นเหมือนเป็นวิถีประจำวันของเราอยู่แล้วครับ
อา ค่ะ ก็เห็นเลยว่าอาหารก็คือทำในไม้ไผ่จานชามก็เป็นใบไม้แปลว่าเราก็ไม่ไม่ได้ทิ้งขยะพลาสติกเวลาเรามาเดินอย่างนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเส้นทางที่เดินมาเนี่ยค่ะมีไฮไลท์ตรงไหนบ้างคะขามาสิอาจจะเหนื่อยเกินที่จะเห็นแวะดูแต่ว่าขากลับเดี๋ยวเผื่อจะมีแวะเยอะ
จริงๆไฮไลท์มีหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดกิ่วหมวกปลิวหรือแมวปลิวนะครับซึ่งเป็นอีกอีกบรรยากาศหนึ่งของการชมวิวแล้วก็มีจุดผากองที่นี่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีจุดเฝ้าระวังไฟ
อา
นะครับแล้วก็มีจุดต้นน้ำกำเนิดแม่แม่แม่ท่าช้างนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
จุดเขาเรียกว่าน้ำน้ำพุเรียกว่าน้ำผุดนะครับ
อ่า
มีจุดน้ำผุดที่สะอาดแล้วก็กลิ่นหอมแล้วก็อร่อยมาก
สามารถดื่มได้เลยเหรอคะ
สามารถดื่มได้เลยนะครับซึ่งตลอดทางมาก็จะมีหลายๆจุดนะครับแล้วก็จุดที่เป็นป่าป่ากล้วยธรรมชาตินะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ที่มีอุดมสมบูรณ์นะครับของเราก็จะเห็นอีกหลายๆนิเวศของธรรมชาติอยู่นะครับ
อืม ค่ะอย่างเงี้ยค่ะพ่อหลวงอยากจะเข้าใจว่า ถ้าเกิดคนในเมืองอ่ะจะไม่เห็นความสำคัญของป่าเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วการอนุรักษ์ป่านี่จะช่วยคนในเมืองได้ยังไงบ้างอะคะ
ก็จริงๆในของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นป่าผืนที่ใกล้เมืองที่สุดนะครับก็ถือว่ามันเป็นปอดนะฮะเป็นผลิตออกซิเจนให้กับคนในเมืองที่ใกล้ที่สุดแล้วนะของดอยปุยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผืนนี้อุดมสมบูรณ์นะครับมันก็สามารถทำให้อากาศบริสุทธิ์เนี่ยไหลสู่เมืองได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอย่างนี้เห็นเห็นได้ชัดว่าเชียงใหม่ทุกๆปีจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นควัน
ครับ
เห็นว่าปีนี้มีการพัฒนามากขึ้นเป็นการช่วยเหลือของชุมชนวันนี้ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้มีการเผาป่าเลยเล่าให้ฟังถึงการ
ใช่ครับ
ลดการเผาป่าได้ไหมคะ
ของพวกเรานี่เราจะดูแลป่าตั้งแต่เดือนกุมภาต้นวันที่หนึ่งกุมภาจนถึงวันที่สามสิบเมษาเพราะฉะนั้นกุมภามีนาเมษาก็สามเดือนเก้าสิบวันนะฮะมีการเฝ้าระวังไฟทุกทุกวันนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีการจัดนะเรื่องของทำแนวกันไฟตรวจแนวกันไฟกวาดแนวกันไฟแล้วก็หากมีจุดเกิดไฟเราก็จะเข้าถึงพื้นที่ภายในห้านาทีเพื่อไม่ให้ไฟลุกลาม
ค่ะ อ่า ค่ะ ห้านาทีเลยเหรอคะ
ห้านาทีครับ
ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถควบคุมและก็จัดการเรื่องของปัญหาไฟป่าและก็หมอกควันได้ในพื้นที่ของเราได้ค่อนข้างดีมากครับ
อา อย่างนี้อยากจะทิ้งท้ายนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมาเดินป่ากลัวว่าคือแบบอาจจะดูไกลหรือว่าดูชันจริงๆแล้วมันเป็นป่าที่เข้าถึงได้ง่ายใช่ไหมคะที่นี่
เออใช่ครับของเรานี่เป็นเส้นทางเดินแบบสบายๆนะครับไม่มีชันมากก็ชันนิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการที่จะมาออกกำลังกายนะครับภายสักชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้นะครับก็สามารถเดินไปกลับได้หรือว่าคนที่อยากจะมาพักผ่อนทั้งวันก็ได้นะครับเราก็มีจุดพักผ่อนจุดชมวิวให้นะครับ
อื ม ค่ะก็เห็นเลยว่าจัดเป็นระเบียบมากเวลาคนมาก็จะมีจุดรองรับนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
มีที่พักมีอาหารเดินขึ้นมาก็คือยังจะมีเส้นทางที่ไม่คือไม่หลงแน่ๆ <laughs> โอเคก็ขาลงใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะพ่อหลวง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆถ้าถ้าเดินจริงๆไม่หยุดเลยนะครับประมาณสามสิบนาทีครับครับ
อ่ายังไงวันนี้ขอบคุณพ่อหลวงที่พาซีมาทริปนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก่อนที่กิจกรรมจะหมดลงวันนี้นะคะซีอยากจะพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านซึ่งเป็นตัวแทนจากภาคเอกชนถึงความสำคัญของการช่วยรณรงค์การท่องเที่ยวและศึกษาธรรมชาติในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ออกมาลงมาจากที่ดอยเรียบร้อยแล้วนะคะนั่งอยู่กับคุณประชาค่ะอยากให้คุณประชาแนะนำตัวนิดนึงเพราะคุณประชาก็เป็นผู้ร่วมจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณประชามาคุณประชามาจากหน่วยงานไหนคะ
อ๋อผมเป็นนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
อ่าแล้วมาเขามีมีการเป็นส่วนร่วมในโครงการที่จะสนับสนุนการเดินป่าที่ดอยปุยได้ยังไงคะ
อ่าที่มาเกี่ยวข้องอ่าในกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเพราะว่าสมาคมเราเนี่ยก็มี วัตถุประสงค์ในการที่จะต้องหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวค้นหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆให้
ค่ะ
กับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับในอดีตเนี่ยคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยก็ขึ้นไปเที่ยวมาไหว้พระธาตุ
ค่ะ
ดอยสุเทพ
อา
เสร็จแล้วก็กลับไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีใครที่จะขึ้นมาถึง ชุมชนแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มีของดีเยอะนะซึ่งเราไม่ค่อยได้ มาเที่ยวกัน
ค่ะ
เลยจากตรงนี้ไปก็มีอีกนะครับมีหมู่บ้านของม้งเรียกว่าขุนช่างเคียนที่เราอาจจะเคยได้ยินช่วงที่
ค่ะ
ช่วงไฮซีซั่นที่มี ดอกซากุระดอกเสี้ยวบานครับขุนช่างเคียนก็อยู่ใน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 ตรงนี้นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าจริงๆแล้วมาตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้เมืองมากเลยนะคะ ในในเชิงของสมาคมเนี่ยคิดว่ายังการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่แบบว่าอยู่ใกล้เมืองแล้วก็เป็นธรรมชาตินี่มันจะดียังไง
ตรงนี้ถือว่าเป็นอุทยานแห่ง ชาติดอยสุเทพ
ค่ะ
ที่ถือว่าใกล้เมืองที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ที่เราไปมาเนี่ยเราจะได้ได้เห็นเรารับทานอาหารกลางวันกันเห็นไหมฮะ
ค่ะ ใช่ โอ๊ยอาหารอร่อยมาก
อาหาร ครับอาหารชนเผ่า
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งมาแค่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชนเผ่าได้
ช่วงโควิดนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงในการท่องเที่ยวคือคนเห็นหันมาต้องการท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติมากขึ้นไหมคะ
ณวันนี้เราจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยพอลงเครื่องมาเนี่ยเช่ารถ ก็ มุ่งหน้าไปตามอำเภอต่างๆไปม่อนแจ่มไปแม่คำปองแล้วก็ไปไปกินไปนอนไปค้างที่นั่น
อา
ซึ่งมันเปลี่ยนไป
อยากให้พี่ประชาฝากถึงคนในเมืองที่ดูอยู่ตอนเนี้ยว่าแบบทำไมควรถึงมาท่องเที่ยวแล้วก็เที่ยวที่เนี่ยมันดียังไงต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต่อคนที่มาเที่ยวด้วยค่ะ
หมายถึงว่า สถานที่แห่งนี้นะเป็นสถานที่ที่พวกเราชาวเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ควรที่จะต้องมาช่วยกันดูแลส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์นะครับเพราะว่าเรามีสิ่งสำคัญที่สุดของเชียงใหม่ก็คือพระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ อา
คนถ้ามาเชียงใหม่เนี่ย สิ่งแรกที่เขาจะต้องไปก็คือไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ
ในเมื่อเขาต้องขึ้นมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพเนี่ย ก็ให้เขาเลยขึ้นมาเที่ยวที่ดอยปุยนะครับมาบ้านม้งดอยปุยเนี่ยมาสัมผัสธรรมชาติสัมผัสวิถีชีวิตตรงนี้จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
ค่ะ
สำหรับเชียงใหม่เติมสิ่งที่ สมัยก่อนอาจจะไม่มีใครพูดถึง
ค่ะ
ในเรื่องวิถีชีวิตในในเรื่องวัฒนธรรมของ ชาติพันธุ์
อา
เหล่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องอนุรักษ์ในเมื่อมันอยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุด
ค่ะ
ครับไปกับ ไม่ถึงวันหรือใครจะค้างพักค้างคืนที่นี่ก็ได้
ค่ะ
ครับก็ขอให้ต้องช่วยกันแล้วก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยว่ามาเชียงใหม่แล้วนอกจากมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพแล้วถ้าอยากมาสัมผัสธรรมชาติเนี่ยก็ขึ้นมาที่นี่
อืม
มาค้างที่นี่สักหนึ่งคืนมาดูวิถีชีวิตมาให้กำลังใจนะฮะโดยเฉพาะชุมชนแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะได้รักษาธรรมชาติอนุรักษ์ธรรมชาติตรงนี้ไว้ครับ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ประชามากนะคะที่พา
ครับสวัสดีครับ
ที่มาเดินด้วยกันวันนี้แล้วก็มาพูดคุยกับซีค่ะ
ครับ
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะทริปเดินป่าดอยปุยวันนี้ใช้เวลาไป สี่ ชั่วโมง สิบ กิโลด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับหน่วยงานที่ช่วยกันสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ใครที่มีเวลา หนึ่ง วันนะคะ อยู่ในเชียงใหม่อยากจะมาเที่ยวในธรรมชาติก็ขับรถขึ้นมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ได้เข้าใกล้ชิดป่าธรรมชาติที่ชุมชนที่นี่ดูแลให้อุดมสมบูรณ์มาตลอดหลายปีค่ะ ยังไงวันนี้ซีขอตัวไปพักผ่อนก่อน ติดตามรายการ สอง องศาได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ห้าโมงตรงทางช่อง ALTV ช่องหมายเลขสี่ทีวีเรียนสนุกค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ